ถ่ายทอดสดด้วยนะครับเด้อตรวจเยี่ยวตรวจเยี่ยวเอาอาสามาตรวจเยี่ยวครับ ตรวจลานพร้อมๆเอาอาสามาตรวจเยี่ยวครับบ่มีจักมีความรู้หรือว่าบ่มี
ใจเย็นได้ค่อยๆว่า
ไอ้ในเพจเบิ่งด้วยนะครับเด้อ หลานผมนี่แหละครับ
มานี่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  ไอ้พี่
อ๋อเจ้าพาข่อยไปใส่ ต่อหนึ่งต่อสองก็บ่มีลงนะครับเด้อ
คือยังต่อหนึ่งต่อสอง
อาจารย์ บันทึกต่อหนึ่งต่อสองคนนี้ครับให้ตรวจครับ
อันไหนเนาะต่อหนึ่งต่อสองอันไหนเนาะบัด
อันนี้ บังคับหรือว่าอัน จังไงครับเนี่ยบังคับไม่ตรวจหรือว่า
บ่ได้บังคับครับเอาด้วยความสมัครใจ
จำยอมบ่ ด้วยความสมัครใจบ่ต้องตรวจคันเหี่ยวบ่ออก
ครับผม
บ่ต้องเหี่ยว บ่คันเหี่ยวบ่ออกบ่ต้องเหี่ยวนะ เอาความสมัครใจของมึงนะ คันเหี่ยวบ่ออกบ่ต้องเหี่ยว คันถ้านี่ปุ๊บน่ะ ถือว่า บังคับแล้วบังคับ แล้วครับ มองเยี่ยวก็เอานี่แหละครับของตำรวจมาบังไว้รถตำรวจของน้ำพิเศษครับ เบิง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  ของน้ำพิเศษครับเด้อ
รอสักก่อนรอสักก่อน อย่าฟ้าอย่าฟ้า
นี่ละของน้ำพิเศษ
อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าเห็น
อาจารย์ยิ่งไกล เบิงครับเด้อ
ทำมันเดียวกันอย่าฟ้า
เสียเวลาผมพร้อม
อาจจะครับก็ได้เด้อว่าเป็นหยัง
บังคับขู่เข็นผมนะ
บ่ได้ครับบ่ได้บังคับครับไอ้บ่ได้บังคับ
บังคับตรวจแม่นบ่
บ่ได้บังคับตรงไหน ทำมารอข้างนอกนี่ ตรวจว่าเงี้ยว
เอา
นี่แหละครับ
เหี่ยวออก เหี่ยวเพิ่งเข้าปั๊มมาบางหัน จักสิเหี่ยวออกจังไดเนาะ นี่แหละครับคนนี้แหละครับ มึงจำยอมที่ตรวจหรือว่าไอ้เนี่ย
เอาเลยเตียเพื่อน
อ้าว
แต่ว่าผมเหี่ยวบ่ออกกันเนี่ยผมยังบอกเลยว่าเหี่ยวออกมันไม่ยากดอกป๋า
ก็ขออนุญาตตรวจแล้วเนี่ยละแล้วก็สิเหี่ยวให้แล้วว่า
ขออนุญาตตรวจบ่
ครับ
พยายามเหี่ยวคัน
แต่เราว่า
ถ้ามึง สมัครใจสิตรวจมึงจะพยายามเหี่ยวเสียเวลากู
เราก็ว่าเราเค
เลี้ยงบ่ออกเลยนี่
ยใส่ยาเสพติดมาก่อนนั้นผมก็เลยสงสัยว่าเราสิใส่อีกบ่
เออ ผมก็เคยคือกัน ตั้งแต่ คันทักษิณไอ้
อ๋อ
บ่นี่ก่อนน่ะผมนี่แล้ว
ครับ อันนั้นมันเรื่องเก่าอันนั้นมันเรื่องเก่าเราผมก็ไม่ได้ตรวจไอ้เลย
ผม
นี่ยังก็คอยบอกกันละไอ้เอ้ยผมไม่ได้ นั่น ไม่ได้ตรวจไม่ได้เครื่องกัน
แล้วผู้ใดที่ว่าเนี่ย บันทึกต่อหนึ่งต่อสองใช่ เอามาบันทึกก่อนเนอะ
บันทึกต่อหนึ่งต่อสอง
เออ เอาคือบันทึกพวกเจ้าบ่มีบ่ก่อนที่ตรวจ
แบบใด
ก่อนที่ตรวจต่อหนึ่งตรวจพ่อ ลงบันทึกต่อสอง ต่อสาม มันมีต่อหนึ่งต่อสองต่อสามมื้อนี้
มันยังเอาเต็มๆด้วย
เอ้า ผมถามเจ้า
มันบ่มีผมไม่เคยได้ยินตั้งเดียวแม่
ว่า
ครับ
อ๋อตำรวจสาย ตำรวจสายไหม บ่ฮู้เรื่องเลยบ่ แจ๊กแจ๊ก แจ๊กแจ๊ก
เย็นได้
เบิ่งนะครับเด้อ
อันนี้ตั้งดาว
เอาทุกอย่างเลยบ่
เชิญ
เออ
ไปเชิญไปนั่น
เอาไม่ค่อยอันนู้นค่อยตรวจมัน คือกันละ
เที่ยวหน้าก็ตรวจ
เออเดี๋ยวค่อยส่งให้
เดี๋ยวเวลาเราไปเที่ยวหน้ามาใหม่เดี๋ยวเที่ยวหน้าตรวจ
โอเคครับ ขอจบไลฟ์สด สำนีนะครับเด้อ